สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการรายงานและการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ของศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองในเช้านี้นะครับ ภาพรวมทั้งประเทศนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะนะครับในพื้นที่กทมปริมณฑลรวมไปถึงภาคกลางตะวันตก และภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้นะครับ ฝุ่นละอองนะครับยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหลายพื้นที่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเป็นสีฟ้าและสีเขียวซะส่วนใหญ่นะฮะ ถัดไปนะครับเป็นทางโซนภาคเหนือนะครับ ในภาคเหนือนะครับ วันนี้ ฝุ่นละอองนะครับ ก็มีบางพื้นที่นะครับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ฝุ่นละอองนะครับยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหลายพื้นที่นะครับ เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะครับ ก็ยังมีบางพื้นที่นะครับ เรายังเห็นสีส้มอยู่นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหลายพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องมาจากนะครับอัตราการระบายอากาศนะครับที่ดีขึ้นนะครับ มีแนวโน้มดีขึ้น เลยทำให้อากาศไม่นิ่งไม่จมตัวนะครับ ส่งฝุ่นส่งผลให้ฝุ่นละอองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหลายพื้นที่นะครับ สำหรับการคาดการณ์ฝุ่นละอองล่วงหน้า เจ็ด วันนะครับ ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ยังจำเป็นต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะใน สองถึงสาม วันล่วงหน้าล่วงหน้านะครับ อาอาจจะมีฝุ่นละอองนะครับที่มีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในพื้นที่กทมปริมณฑลนะครับ ภาคกลางตะวันออกและภาคใต้นะครับ ฝุ่นละอองล่วงหน้าเนี่ย มีแนวโน้มที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ผ่านทางศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะครับ รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ